วิธีทำ AI พูดได้ในวันฮาโลวีนแบบนี้
Hello, may you have a happy Halloween.
ทำยังไง แม่วันสอนให้แต่ก่อนจะไปฟัง มีข่าวดีจะบอกค่ะ แม่วันมีวิชาสอนสร้างตัวตนด้วย AI ใครอยากเรียนแจ้งมาได้ เรียนรู้การทำคลิปวิดีโอด้วย AI เรียนกับแม่วันดันช่อง ให้เราเปิดแอป canva แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าฮาโลวีนแล้วก็เลือกแบบที่เราชอบมาหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกอันนี้นะคะ โอเคมาแล้วเรียบร้อย ลบส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะคะอ่ะหลังจากนั้นให้เราคลิกที่ขีด3ขีดค่ะ แล้วก็คลิกหน้าหลักค่ะ แล้วก็คลิกที่ตัวหน้าหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็คลิกที่ขีด3ขีดอีกรอบหนึ่งค่ะ คราวนี้เราไปที่หัวข้อชื่อว่าแอปนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าแอปอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอตัวไอคอนที่เป็นของตัวแอปตัวนี้นะคะ Nilio ตัวนี้นะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างเลยค่ะ คลิกหัวข้อที่ชื่อว่าดีไซน์ที่มีอยู่เดิม แล้วก็คลิกโปรเจกต์ของคุณนะคะ หลังจากนั้นก็ไปคลิกรูปที่เราเพิ่งทำมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาก็จะเด้งมาสู่หน้าที่เป็นตัวอวตารให้เรานะคะ เราก็เลือกอวตารที่เราชอบมาสักตัวหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเดียวเอามันจะเลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างใส่ข้อความที่ต้องการให้อวตารพูดได้เลยค่ะ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกเสียงนะคะ ว่าเราต้องการเสียงแบบไหนยกตัวอย่างแม่วันจะเลือกเสียงตัวที่เป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วเราก็กดคำว่า create your video ได้เลยค่ะ ระบบก็จะทำการคำนวณให้เรานะคะ รอสักครู่ค่ะ โอเควิดีโอ generate แล้วเรียบร้อยให้เราคลิกฟังเขาหนึ่งครั้งก่อนนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆคลิกคำว่า resource video ค่ะ แล้วก็คลิกย้อนกลับนะ อ่ะมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมว่าเขามาเยอะเลยอ่ะถ้าเกิดว่ามาเกินเยอะอย่างนี้ก็ลบทีละอันได้เลยนะคะ ให้เหลือเฉพาะตัวอันเดียวก็พอ อ่ะมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้คลิกที่ตัวอวตารตัวนี้นะคะ มองไปบาร์ด้านล่างนะคะ คลิกหัวข้อ Effect อ่ะแล้วก็ Background Remove ค่ะ ตัวนี้ถ้าใครไม่เป็นโปรก็ไม่ต้อง Background Remove ได้นะคะอ่ะแม่วันใช้ได้นะแม่วันจะใช้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเผื่อใครใช้โปรเนาะอ่ะโอเคมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถย่อขยายได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกตัวที่ส่งออกได้เลยค่ะคำว่าดาวน์โหลดนะคะ เรียกแบบ MP4 นะคะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ